ขึ้นปะม่ไหกจะขึ้นกันเปล่าขึ้ตวเดียว่ช่วยดีช่วยพ่อดูเด็กไปลุงตอบก็ล่าโอาแลมารตวเหมอแมกูแ้เราต้องเหมือนหมกูมาเียมาพันทีเดียวตายกูเนี่ยไล่ทุกเม็ดโด้ยวเียแตฟันหน้าหบทีจรังมากวันเลี้ยวตัวเหมือนหมกูดิมึงมีเอสีไร้โอ้ตัวหนาเฮียสักี ธอไม่ดีหนาวรอนานแล้วนั่นแหละต้องให้รอจนน้องขึ้นมาไอหนาวลงมาเน้นล่างเนี่มันไม่กล้าขึ้นกันอ่ะลา้ตอนไหนได้เปล่ามีรู้ตงเดินอีกกไลแค่นม ไอเด็กแมนไม่กอราม่อ <lamps>. มีต <alike> ักติ๊กตแม่มีขายมีขายเว้ยแตกลดติ๊กต๊ะ10บาทมีขายแกไมีนาไมเต็มละคุณเติมเนได้ไหทนไรติ๊กตะแม่ได้ขอเลไมหแล้วติ๊กตแม่วันไม่วันนี้ต้องมออกไปแน่อนต้องมออกไปแน่นอนเฮ้ยม่ออกไปไห เแมนช่เยหน่อยเ็กแมนดี๋วาิด้อวยตอนจะเจ้ารานอิงตามไทหรือความกรางมาดมาแรกได้มาดีมาไมาได้ไรอมีไหมล่ะมีหนาวไว้ที่นีางกยี่สิบเลอเอายี่สิบตอนเลยมาช่วยเลยเล็กแมน ไม่มีตั a, ๋วไ ER> uh <th okay. ี่ควายดาวไม่มีไม oh ่มีป oh ัญหาไปข้างหาโอ๊ยสาวไม่ทันก็เอาไปยิงยิงมันต้องยิงเหรอมันโชว์เหอมันตูีจริงนั่นแหละมึงยไดมัเลยหล่เลยลัมาสิอย่หมูเล่นเลยแค่ผ่างแค่ไหนอะไรหูอะไรรูหมูก็้าจะเดีเดียวก็ต้องหมูะวะเรวจะเลียดใไมึงจะเราจะเบียด

ความที่เธอบัญญาทุกครั้งฉันมีความหมายโตฉันอ๋อเราเมื่อกไปตั้งเหมือนมันทช่ไหมยังอะไรไม่เธ้าอ๋อ สุด่มันจะาเลยนตัดเอ๊ะ่หน่ง้ห่วยแล้วเนี่ยพี่ครับตั้งคนไยเี่ยมาฝังหูาังหูฝังหูฝังหูโอ้โหตั้งเมาตั้งรัวเลยอะไเนี่ยอะไรเี่ยงที่มันไม่พิด

ដើម្បីឲ្យខ្ញុំអាចជួយអ្នកបានខ្ញុំសូមឲ្យអ្នកផ្ដល់ព័ត៌មានបន្ថែមពីខាងអ្នកផង